เมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้า คุณอาจเห็นดวงดาวนับล้าน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า เราอยู่ตรงไหนในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ เรากำลังล่องลอยอยู่ในระบบสุริยะ หนึ่งในหลายพันล้านระบบสุริยะในเอกภพ แล้วระบบสุริยะของเรามีอะไรบ้าง มาทำความรู้จักกัน ที่ศูนย์กลางของระบบสุริยะคือ ดวงอาทิตย์ ดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ที่เผาไหม้ด้วยพลังงานมหาศาล และมีอุณหภูมิบนพื้นผิวสูงถึง ห้าพันห้าร้อย องศา มันเป็นพลังงานสำคัญที่ทำให้โลกมีชีวิตอยู่ได้ แต่ดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะ มันมีเพื่อนบ้านแปดดวงที่โคจรรอบมันอยู่ ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด และเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ตอนกลางวันร้อนถึง สี่ร้อยสามสิบ องศา แต่กลางคืนเย็นลงถึง ลบร้อยแปดสิบ องศา เพราะมันไม่มีชั้นบรรยากาศที่ช่วยกักเก็บอุณหภูมิ ดาวศุกร์ ดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ อุณหภูมิสูงถึง สี่ร้อยหกสิบเจ็ด องศา ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะมันมีชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกขั้นรุนแรง โลกของเราเป็นดาวเคราะห์ที่มีเอกลักษณ์พิเศษ เพราะมันอยู่ในเขตเอื้ออาศัยที่มีอุณหภูมิพอดีและมีน้ำของเหลวที่ทำให้มีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ได้ ดาวอังคาร ดาวเคราะห์แดงที่อาจเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษย์ แม้ว่ามันจะมีพายุฝุ่นรุนแรงและอุณหภูมิที่ต่ำมาก แต่มันก็เคยมีน้ำอยู่บนพื้นผิว แต่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจจักรวาลของเรา แล้วเราจะพบดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อีกหรือไม่